สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้
ไอ้ตัวนี้มันบ่ได้ตัวนี้
เออไว้แล้ว
เรามายามนะครับ นี่ เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ของเทียครับ
เจ้าดุกของเราครับ
ปลาดุกครับปลาเทียมครับ
หลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้ย
ใส่เบ็ดท่านเดียวอยู่บนตัวคำโอ้
เสียงอ่อยๆเลยครับนี่
เจอดูภูมิ
นี้เรามากับเจ๊ภูมิโอ้เจ๊ภูมิหมานฮะยกมือหน่อยเจ๊ภูมิ สุดยอดสุดยอดมากับเจ๊ภูมินะครับ
ไม่ใช่มือด้วย
หลังแรกแหกหมานเลยครับมาแล้วก็ติดเลยนะครับขอบคุณเทวดาที่ รดน้ำมนต์ให้กับเรานะฮะ มาแล้วนะครับ
โอ้กินเลิกไป มอนนี่กินเลิกขนาดวะ
มันบ่เคยกินหรือเปล่า
อ๋อ เดี๋ยว
วันนี้มากับเจ๊ภูมินะหมานมากเลย
โอ้บ่ได้เอาขี้เดือนมานำไว้เดี๋ยวว่าเปลี่ยนเอาขี้เดือนหรือไอ้ยามถ่าก็พู
โอเค นั่งกันเอาไว้หัน โอเคได้ไว้ เอาออกอยู่บ่หัน
เอาแล้วเนาะ เหยียบไม่
นี่คือหลังที่สองครับ โอ้ หลังที่สองก็โดนเหมือนกันครับปลาเสื่อมครับ
เงี้ยงเงี้ยง
นี่นะฮะขอบคุณเจ๊ภูมินะฮะ เป็นไงเจ๊ภูมิคาดหวังวันนี้จะเอาเท่าไหร่ฮะ รำอย่างเดียวครับเจ๊ภูมิ
วันนี้ ปลาสองเตียหรอก
แมงไม้เยอะมาก
อุ้ย
อ๋อภูมิมาดู
ปลาสะแงครับ มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม เจ้าดุกของเราครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไฟออกดูภูมิ มาแล้วครับเจ้าดุกของเรา หนึ่งหลัง มาแล้ว
เยี่ยว
เจ้าดุกของเรา
เดี๋ยวเราถือกล้องให้
ใช้พอมาณ <coughs> มาเบิ่งกล่องหมดเลยมึง
ครับท่านผู้ชม
มาแล้วเห็นบ่นี่ เจ้าดุกของเรา
เจ้าปลาดุกของเรา
เอาโชว์ท้ายพี่ เห็นบ่นี่ มาแล้วครับหนึ่งตัว
ได้ปลาดุกตัวนึง ได้ปลาดุก โอ้ จะมาน้ำมันบ่ ฮะ ฮะ
หมา
อีแม่บุถ้าหลับบ่มาอีแม่บ่ได้ เพราะว่าหลับคนสิได้ตลอด นี่ครับท่านผู้ชม ปลาของเราเป็น
เห็นไหมครับ
ครับ อยู่ในถุง เขียวครับ นี่ ท่านผู้ชม
สายมนมาแล้วครับ
ปลาดุก ปลาดุกคือปลายัง
อู้ ขาว
ปลาขาวไอ้ ยัง
อะไรครับสายม่น
ไอ้ได้ปลาขาว เนาะเขาได้ โอ้นี่ละไอ้ มันบอกว่า มันนอกนั่นกลับเลย
โอ้
ไอ้เขาใส่หอดได้ไอ้
ปลาขาวอีไทยใหญ่ครับ แมนบูบู
ว้าว
กำลังไข่ครับขณะนี้
เดี๋ยวขอ อังโน
ระวังเด้อ เอาถุงมาใส่ก่อน เอารุดเหรอ
เขาบ่ต้องปวดยากนะ เบ็ดแค่นี้เบ็ดว่าฮัก
โอ้ย มาเลยครับ หนึ่งตัว ใส่ถุง บุกป่าฝ่าดงมานะครับป่ายัง
แง่งไหน
สะแงงสะแงงไข่
โอ้ยหมอนี่
สะแงงไข่
ไม่ยิงมันดิเสือก
เจ็บแบงลงไปแล้วโอ้
อาวุธห้องเสียไป
โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยหรือเปล่า
ไอ้ขึ้นไป
เดี๋ยว
ขึ้นไปอย่าดึงนะ คุณบอกลูกน้อง
ไข่อยู่ โอ้
โอ้ยการจะได้กิน
เบียดหลุดนะฮะโอ
โอ้
้
เกือบว่าได้เหียบมั้ง โอ้
เกือบไม่ได้แหวนะฮะตัวนี้
เกือบ หนึ่งว่ะ
เหมือนมัน
คอเลย
โอ้แต่เดินจริงครึ่งเลยว่ะ
คอ
เป้าหมายแล้วครับ
โอ้โหสวยงามสวยงาม เบิ่งดูเบิ่งตามด้วย จะบอกชักจึกกูเนี่ยเห็นมั้ยนะ
ตาแดงจึงคืนครับ
เอาเลยเนาะ
ถอยถอยเอา
คอสองสาม
โอ้
โอ้
งามงามงามตัวนี้
ใส่บิ๊กอยู่นี่
บุดินเลยเนาะตัวนี้
หนึ่งช่อนหนึ่งช่อน
ท่านน่ะไม่
งามงาม
ซ่อน ไอ้ก็เห็นปลาซ่อนนะไม่ซ่อนบ่
สวยงาม
ฮะ มันจะตัวใหญ่ๆใหญ่จำตัวคนนี่ล่ะ
เป็นตัวของเดียว
แล้วมันจะตัวยาวๆ
กัดดีจ้ะ
เกล็ดมันจะสีแดงๆล่ะ
ลงไป
เดี๋ยวช่อน มาแล้วครับ โอ้พี่เสื่อมของเรา
ดูดูมันเย็นดูเด้อ โอ้ปลาเชีย
หนึ่งหลังแล้ว น้องเสื่อมน้องเสื่อม
สวยงามสวยงาม
โอ้ย
โอ้
การถ่ายทำในสิบ หนึ่งเสื่อมครับ
สวยงามพุ่ม ถือปลาเสี่ยมถือปลาแง่งพวกใครดีเนาะ อันนี้ร้อนครับร้อนร้อน
แต่ร้อนมีแต่ร้อน
มันอย่างเดียว
หนึ่งเสื่อมครับ